ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยซูกิชิ ความสุขปิ้งได้
เอาละฮะเข้าสู่ช่วง
จ้า ฉกกระปั
ฉกกระปัว
ว
ฉกกับปลวก ฉกกะปลวก คือช่วงที่สองปลวกของเราจะใช้ความไร้อารยะ ขาดสัมมาคารวะแห่คารวะแห่ก็ถูกแล้ว โอ้ฉกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ไปขึ้นมาเนี่ย แต่จะฉกมาแบบมึนๆก็ดูแรงน้ำใจไปหน่อย เลยให้โอกาสแขกรับเชิญได้เล่นเกมเพื่อชิงของชิ้นนั้นกลับคืนสู่อ้อมกอดของตัวเอง เออ อย่างนี้ก็ได้ด้วยเว้ย ของเขาแท้ๆ ดูสิ
ในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เราสองคนเนี่ยจะฉกของหนึ่งอย่างมาจาก
อ่า
บ้านหรือว่าสถานที่ที่ไป ซึ่งวันนี้เนี่ยปิงปองฉกมาแล้ว
ของรักของห่วง ฉกมาแล้วนี่คือมันวิงวังมากสรุป นี่คือความเป็นแก้วอย่างไรอธิบายสิ
เดี๋ยวทำไมโดน
นี่คือความเป็นแก้ว
โดนฉกมาแต่ดีใจนะดีใจว่าโดนฉก
ดีใจก็คือว่าจะได้แบบว่าระบายสินค้าเพราะเป็นของที่เราขายจะได้ทำรถใหม่
ไม่ใช่เขาขายดี
ได้ขายไม่ออกไงก็เลย
ขาย
ไม่
แบบว่าดี
ดีขายด
อันนี้คือของ
แต่อ๋อ
ี
ดีอันนี้คือของที่มีคุณค่ามี
ของดี
ค่ะ
ความ glitter ระยิบระยับทุกครั้งที่กินจะรู้สึกว่ามันเปล่งปลั่งมัน shining จากภายใน
เป็นองค์หญิงเป็นองค์หญิงอืมนั่นแหละ
โอ้ยดีมากเลยอ่ะ
มันดีมาก
ขายของเก่งมากนะฮะ
โอ้ขายของเก่งกว่าใหม่เยอะเลย
แต่เนื่องจากว่าอ่ะเราก็มาซื้อหาได้แต่การที่เราจะให้คุณผู้ชมนั้นเรามาฉกแล้วก็ต้องเพิ่มคุณค่าเพราะนอกจากแก้วนี้ยังชงน้ำดื่มเก๋ไก่แล้ว
อี
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันล็อกไว้มัน
เอา
มันล็อกไว้
มันล็อกไว้กัน
เอาเหรอ
มันล็อก
มันมันล็อกใช่ใช่
อันนี้ยังเป็นใช่
ปิงปองมันอย่างงี้มันอย่างงี้ใช่
อ้าวเป็นอย่างนี้สิ่งนี้นั้นไฮโซตรงที่ตรงนี้เป็นประหลอดวัดไข้ก็ได้เพื่อความเก๋ไก่นั้นพับไว้สักนิดหนึ่งตรวจคนไข้ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
มี มีแต่คนอยากได้เลยนะอันเนี้ยนะ
ก็คืออันเนี้ยแหละ
ก็คืออันนี้จะดูดูดซับกลิ่น
อันเนี้ยแหละ
แต่เราไม่เอากัน่ง่ายๆเราจะท้าพี่ใหม่เนี่ยแข่ง
ใช
แข่งเกมกับปิงปองหน่อย
กติกานับเงิน มาถึงถิ่นมาถึงถิ่นโอ้มาถึงถิ่นเจ้าของร้านและกิจการมากมายอย่างดาวิกา เกมฉกกะปลวกของเราวันนี้ เจ้าแม่ผ้ามือสองอย่างปิงปองก็เลยขอท้านับเงินซะเลย กติกาก็คือระหว่างที่มาร์ชพูดคำว่าปลวกขึ้นบ้าน ลากเสียงอย่างเงี้ยใหม่และปิงปองต้องแข่งขันกันนับธนบัตรสิ้นสุดเสียงเมื่อไรให้บอกว่านับได้กี่ใบ ใครที่บอกถูกต้องหรือใกล้เคียงที่สุดก็เป็นผู้ชนะไปสิ
ก็พี่ใหม่นะฮะในฐานะที่เป็นเจ้าของร้านส่วนปิงปองเนี่ยก็เป็นนักขายตัวยงที่ตลาด
ใช่
เจ เจ ใช่ไหม
จริง
ก็เลยจะแข่งกันนับเงิน
ความเป็นแม่ค้าศักยภาพของความเป็นแม่ค้าถูกไหม
ใช่ใครนับเงินเร็วกว่าแล้วก็ถูกต้องตามครบตามจำนวนเนี่ยที่ตัวเองนับได้ก็ชนะไปเลย
อืม
ซึ่งระยะเวลาคือการที่ผมลากเสียงคำว่าปลวกขึ้นบ้าน
อ่
อ
อื
า
ืม
ม
คือระหว่างที่แลกเสร็จปลวกขึ้นบ้านเนี่ยแล้วเรานับเลขกันถ้าใครนับได้จำนวนเยอะกว่าและถูกต้อง
อืม อืม โอเค
อืม
คนนั้นก็จะมีความต้องถูกต้องต้องใช้สมองในส่วนนี้
ต้องถูกต้องด้วยนะ
นี่ซึ่งมีปองเตรียมเงินมาแล้ว
ฉันเตรียมเงินมาแล้ว
อ่า
โอ้ดูรวย
ความร่ำรวยมั่งคั่งของฉัน
อื
เอาโอเค
ม
ดาวิกามาสู้กันหน่อยฉันเจ้าแม่เจจกี
ฉันเจ้าแม่มิสตาร์
หนึ่งสองสามปวกเอ้ยเดี๋ยวยังไม่ออกเสียงโกงนี่หว่าโกงอ่ะ
กลัวแพ้กลัวแพ้มิสตาร์เกิร์ล
โอเค
ตายแน่เลยอ่ะเจเจอ่ะ
หนึ่งสองสามปวกขึ้นบ้าน เฮ้ยโกงโกงพอแล้วพอแล้วไม่ได้ไม่ได้กองนี้ไม่ทันกองนี้ไม่ทันกองนี้ไม่ทัน
โอ้ยเอ้ามึงหยิบออกไปไม่รู้ว่าหยิบออกไปเท่าไหร่มา
อ้าวเฮ้ยกรีดเมื่อกี้ลืม
ดีใจแล้วลืม
กรีดลืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เริ่มใหม่นะ
ได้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 น่าจะได้อยู่
เอาปิงปองก่อนแล้วกันปิงปองได้เท่าไหร่
ออกไปห้าใบอันนี้นับได้ห้าสิบแบงก์ก็แปลว่า
เฮ้ยเร็วมาก
สี่สิบห้า
สี่สิบแปด
สี่สิบสี่สิบห้า
โอ้เก่ง
โอ้ โห
สี่สิบแล้วนะฮะ
อ่า
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
เกินเกินโคตรเกินเยอะโคตร
สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่สิบเก้าเกินไปสี่ใบ
ฉันงงไปหมดแล้ว
อ่ะมาดูของพี่ใหม่นะสี่สิบ
แปด
แปด
แล้วเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบใกล้กว่า
โอ้โห เละกว่า
อะไรห่างสองเอง
เละไหม ฉันแพ้
ทำไมปิงปองทำเพื่อคนดูอย่างนี้ไม่ได้อะ
ฉันทำไม่ได้เธอ
งั้นนี้ก่อนอ้อนวอนบอกว่าขอไปให้คนดูได้ไหม
ดาวิกา เธอ ให้เขาได้ไหม แค่นี้แหละ
อ๋อได้สิ
เออให้ไปเถอะ
ให้เลยให้เลยค่ะ
เอ
นี
อขอบคุณดาวิกา
ไม่เป็นไร
่
ค่ะ
เย
ให้เลย
้
แพ้แล้วผ่านก็ยังมีน้ำใจไมตรีให้กับปลวกทางบ้านด้วย
เออน่ารักเนาะเอาละฮะเดี๋ยวก็ติดตามกันใน
ใช่
Fanpage รายการนะครับว่าใครจะได้แก้วใบนี้ไปเดี๋ยวมีลายเซ็นด้วย
นี่ใช่หลอดอันเดิมด้วย
ได้ หลอดอันนี
เหรออันเดิมโดนดักแร้พี่ใหม่ไปแล้วนะฮะ
้ มีคุณค่ามากเดี๋ยวจะส่งให้ถึงบ้านนะคะ
ฉกกับปลวก
อ่ะถามถึงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นิดนึงเป็นมุมโปรดของพี่ใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็ในร้านตรงนี้ก็จะเรียกใหม่จะเรียกว่าเป็นโซน วี ไอ พี อืม
อืม
ทำไมถึงต้องโซน
คือ
วี ไอ พี
คือเป็นโซนที่สำหรับอ่าสำหรับตัวใหม่เองแล้วก็เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติเราเรานัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยในร้านอาจจะคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่ง
เออ
อืม
ตรงนี้จะได้เมาท์มอยกันได้แบบสนุก
พูดคุยขิงข่าพูดนู่นพูดนี่ต่างๆแล้ว
ถนัดถนัด
ใช
ว่าเรื่องเรามันจะเล็ดลอดออกไป
่ อ๋อ
เก็บเสียงไหมเขาต้องความความความเก็บเสียง
ไม่ เพราะว่าแต่ไปนั่งนู้นอย่างเงี้ยเราเราก็เข้าใจคนก็จะแบบมองอะไรเราก็จะแบบ
อ่า
ไม่ค่อยได้อะมาอยู่ตรงนี้เราก็จะได้อยู่กับเพื่อนได้อย่างสนุกสนานใช่ค่ะ
อ่าอ่า มันไม่ถนัดเมาส์ไม่ถนัด อ่ะซึ่งวันนี้เราก็ วี ไอ พี ถูกไหมเราได้มาอยู่ตรงนี้
ใช่
วี พี สี่ เพราะเบื้องหลังของเรานั้นมีความแบบ
อืม
erotic เล็กๆนี่
<laughs>
เราจะพูดถึงภาพนี้
วี ไอ พีวี ไอ พีใช่
อันนี้ใครถ่ายนะ
เออ
พี่จอร์จค่ะ พี่จอร์จถ่ายใช่
พี่จอร์จธดาวา
เป็น exhibition
อยากให้พี่จอร์จถ่ายบ้างจังเลยอ่ะแล้วแบบว่าที่
แล้วท่าเดียวได้ปะ
เอาเอาท่านี้ไหมแล้วพี่ปอจะเอาอะไรมาปิดอ่ะ
ท่านี้มา
อืมด้วย inner เนาะต่าง
ใช
เอ่อ
ๆฉันเอาใบบัว
ไม่ต้องปิด เอาไปพอ
ฮะ ใช่ให้เข้ากับ
ไม่มิดด้วยไม่มิดเป็นช้างเป็นช้าง
ไม่มิดด้วยเพราะว่าอะไร
มาร์ท
อะไรนะ
นี่เราเป็นพิธีกรคู่
เออทำไมวันนี้มันไม่ค่อยเข้าข้างกันเลยวะเอาใหม่เอาใหม่
ตั้งแต่เกมและอะไรต่างๆที่เราจะเล่นกันต่อไปนี้
โอเคโอเคอาจจะเราได้ยินมาว่าพี่ใหม่เนี่ยเป็นนางเอกที่ชอบความกระเทยมากเขาเรียกว่า
ครับ
ฮะ
inner อยากเป็นกระเทยอยากเล่นเป็นกระเทย
inner ใช่ไหม ทุกวันนี้เราทำงานคนในวงการส่วนใหญ่พี่ช่างหน้าช่างผม
อ่า
อืม
ผู้จัดการใหม่หรือว่าเพื่อนๆพี่ผู้จัดการอะไรเงี้ยก็เป็นอย่างนี้กันหมด
อืม
แล้วเวลาเราอยู่กับเขาเราก็รู้สึกว่าเวลาเขาทำงานเนี่ย เพศเนี้ยเวลาเขาทำงานเขาทำเต็มที่มากๆเนาะแล้วเขาก็มีพรสวรรค์มากๆแต่ในขณะเดียวกันเวลาเขาปลดปล่อยเวลาเขามีความสุขในเวลาที่ไม่ทำงานเขาก็เต็มที่มากๆใหม่ก็เลยชอบอยู่กับเขาชอบอยู่ในช่วงเวลาแบบทุกๆ
อืม อืม อืม
ช่วงเวลาของเขาได้แหละทั้งทำงานทั้งเวลาเขา relax อะไรเงี้ยอืม
เราก็เลยติดความเป็นกระเลยทุยมาด้วยและเห็น
ก็เลย
อืม
ล่าสุดนางก็มีความเป็นปาร์ตี้อะไรที่นางแบบ
ทุย
อ่า
จัดให้กับพี่ช่างแต่งหน้าแล้วนางกับใบเฟิร์นก็ไปแบบโอลาวาโอลาโซลาวาลาเบะ
ตอนแรกอะวันเกิดเขาแล้วเขาจะไปจัดที่เขาจะไปจัดที่อื่นแล้วเราบอก
นางไป
อืม
พี่น้องมันหนูอ่ะหนูก็ไปไม่ได้เพราะใหม่ไปใหม่ไม่ได้ไปที่สถานที่เที่ยวกลางคืนอยู่แล้วนะคะแล้วใหม่ก็อุ้ยใหม่ไปกับพี่ไม่ได้ใหม่อยากอยู่อ่ะวันเกิดพี่อะทำไงดีมาจัดที่ร้านใหม่สิ
เออ ณตรงนี้เหรอ
แล้วใหม่ก็จัดงานวันเกิดให้เขาหมดเลยเป็นของขวัญอะไรเงี้ยแต่ว่าธีมใหม่ต้องเป็นคนเลือกนะคะ
อืม
นั่นคือธีม
นางโชว์
อ่า
เลิ ศ
<laughs> แล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะนี่มันวันเกิดฉันหรือวันเกิดแกวะอะไรเงี้ย
ดูแบบว่าดูซีนเป็นของ
ใช่ ใช่
ก็คือจัดให้หมดเลย
เราถูกไหม
จัดให้หมดเลยเป็นของขวัญอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็แบบน่ารักกับเรามากๆตั้งแต่วันแรกเลยเจอกันมาอะไรเงี้ย
อืม อ
ดีเพราะฉะนั้นในเมื่อความรักของนางมีความชอบชื่นในการแบบว่าเป็นนาง
ื ม
ใช
โชว์เพราะ
่
อืม
ฉะนั้นวันนี้ปวกขึ้นบ้านมาถึงที่นี่แล้ว
ใช่เรามีแขก
ค่ะ
วี ไอ พี มา
เออ
ที่เป็นระดับอาจารย์เป็นตัวแม่เลยตัว
ใช่
อ่ะ
แม่
อ่ะ
เพื่อที่จะให้ศักยภาพของ ใหม่ดาวิกา
ค่ะ
ขับออกมาเต็มที่ใช่ขอต้อนรับฮะมาดาม
เพิ่มขึ้นไปอีก
มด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 
มาเหรอ มาดาม
มาดามมดหนึ่งในตัวแม่ที่ไร้ข้อกังขา จะหาใครไม่ยอมรับความเป็นนางพญาของนางเนี่ยคงยากนะครับ และความเป็นคุณแม่นี่เอง ที่ทำให้ใหม่ดาวิกาเห็นเธอเป็นหนึ่งในความเป็นต้นแบบของนางพญาเออ และเธอแอบฝันเล็กๆว่าสักวันเธอจะไปถึงจุดนั้นให้ได้
ไม่ทำไมคือเราแต่งตัวโดดมากเลยตอนเนี้ยดูแล้วอะ
ไม่นะดูกลมกลืนดูเป็นธรรมชาติดูมีความแบบว่าเหมาะกับย่านนี้
อืม ดูเหมือนมันร้านกาแฟชิวๆ
ใช
อ่า
่
และนี่คือ รุ่นใหญ่มาดามมด
ใช่เราเรียกว่าเป็นเป็น
ใช่ my idol
เป็นไอดอลเลยไอดอลของพี่ใหม่ตื่นเต้นไหมครับที่เจอ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้น
ไม่คิดยังไงถึงแบบให้มาดามมดเป็นไอดอลคือแบบงงมากพูดจริง
ก็มีความเป็นตัวของตัวเองมากค่ะแปลกดี
นี่เขาสื่อสารกับใหม่หรือเขาสื่อสารกับตนเอง วันนี้พี่มดต้องมีความหน้าที่ดึงศักยภาพของ
ใช่ค่ะ
ของความแบบเป็นเจ้าของโลกนี้เอามาโชว์กับ ชาวบ้านแขกเรือร้านตลาดให้ได้ดู
หืม
อืม
ใช
เรื่องเจ้าโลกนี่หมดพร้อมโชว์แล้วนะไม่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 อะไรนะ
่
มันถึงความเป็นแบบ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
world ความแบบว่าครองโลกก็คือเหมือนกับว่าดึงศักยภาพของใหม่ดาวิกาความเป็นนางพญ
ความเป็นนางพญายิ่งใหญ่อะไรอ
อ๋
า
ย่างนั้น
อหูย
ทำยังไงบ้างช่วยสอนน้องหน่อยค่ะ
โกรธแล้ว
Mission มาดามมด เพื่อเพิ่มดีกรีความเป็นตัวแม่ให้ใหม่ดาวิกา วันนี้มาดามมดก็เลยมีภารกิจสามอย่างมาให้นางเอกพันล้านของเราฝึกปรือ จะคือไม่คืออย่างไรยังไงก็ไม่รู้ เออ ไปเอาใจช่วยเธอกันดีกว่าเนอะไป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 
คือ ถ้าเกิดว่าการที่จะเป็นแบบเจ้าแม่หรือแบบเป็นคุณแม่ได้เนี่ย
อ่า
มองว่ามันต้องมีแบบ มีมีภารกิจบางอย่างที่แบบพิสูจน์ว่าเราจะสามารถเป็นได้ไหม
อื
อ่
ม
อืมมันต้องลองไปทีละ
า
step ก่อน
อ่ะก็เดี๋ยวเข้า mission กันเลยดีกว่าก็คือ mission ของเราเนี่ยคือจะปรับพี่ใหม่เนี่ยให้เป็นสาวประเภทสอง โดยอาจารย์ของเราคือพี่มดนั่นเอง
อ่า
ก็เริ่มจากการพูดก่อน
อืมอืม
นะ จะเอาแบบพูดต่อหน้าสาธารณชนหรือพูดกับเออแบบเป็นกันเองแบบคน
เอาเอาแบบสาธารณชนหน่อยนิดนึงนิดนึง
สาธารณชนดีกว่า อ่าอย่างนั้นนะ
ก็คือ
อ่าจับตาดูนะคะ
เราจะแนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะใหม่ดาวิกา กา
อย่าฆ่าอะไรอย่าฆ่าใครอย่าฆ่าใคร ค่ะ
ไม่ผมก็ว่ามัน
โทษนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอันนี้ก็คือ อันนี้
โทษนะคะ
เดี๋ยว
อันนี้คือให้ Impact ถูกไหมครับ
Impact
Impact
อันนี้คือจะ Impact คน
ใช่
ก็คือจะหลุดไปข้างหนึ่งก่อนเลย
คนก็จะ
คนเป็นเรือนล้านเลยเพราะว่าเฮ้ยเฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
เมื่อกี้เดี๋ยวกรี๊ดเลย
เขาทำ
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
อ่ะ
เขาเฮ้ยใหม่ดาวิกาเป็นอะไรอ่ะ
อ่
อ่าเป็นห่
อย่าง
า
วง
มันจะรู้สึกว่าแบบ มันแกรนอ่ะนึกออกปะพี่ทำไปแล้วลองให้ใหม่ดาวิกาลองแนะนำตัวดู
มัน ทำดู
นะ ย่อต่ำมากเมื่อกี้ สวัสดีค่ะใหม่ดาวิกาค่ะ
เอออันนี้สวยอันนี้ได้ยังคะ
คือเมื่อกี้คือ มันมันเสียจริตไปมากเหมือนกันนะ คือไม่เคยเห็นไมค์ทำแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นสาวประเภทสองแน่ๆคนที่พูดจาแบบนี้เขาเป็นคุณแม่แน่ๆอ่ะ
อืม
ใช่
เราเชื่อนะ
อืม
อืม
ถ้าเราไม่รู้มาก่อนว่าเขาแบบผ่าหรือยังเราบอกเฮ้ยนี่คุณแม่แน่ๆอ่ะ
เออ
เอาจริงๆ
หลายคนคงเห็นในอินสตาแกรมของพี่มดเนี่ยเวลาโพสท่ามันมันแบบมันทรงพลังมากแล้วแบบ
อืมใช่ใช่ปลื้มมาก
ใช่
อืม
รู้สึกแบบเป็นเจ้าแม่
ใช่
ใช่
เนาะ
มันเหมือนกับพี่มดวางจิตถูก
ใช่
อ่า
อ่ะคือจิตที่ตายไปแล้วเนี่ยมันก็อยู่ส่วนหนึ่งของภาพจิตที่ดีของที่มันยังเกิดขึ้นนี่ก็อยู่ในส่วนหนึ่ง
อันนี้ไปถึง
ใช
ของภาพและ
่
อ่า
อยากให้ให้รู้ว่าสอนดาวิกาสักนิดนึงเกี่ยวกับการวางจิต
อ่า
การโพสที่ดีนะคะเราต้องรู้ว่า
อ่า
physique รู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยมีจุดเด่นคืออะไรของใหม่ดาวิกาพี่ก็มองว่าตอนนี้เท่าที่มองคือไม่มีเลยเพราะว่าใหม่แบบ
ใช่เพราะยากมองแล้วไม่ค่อยเห็นด้วย
มองแล้วไม่มีใช่ไหม
อื
ใช่ใช่
ไม่มีจุดเด่นเลยมันไม่มีจุดที่แบบดูสวยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะให้ใหม่เนี่ย
ม
present ช่วงขาของเราเรื่องขององศาก็คืออ่ะกางขาอย่างนี้นะคะ
อ่าไปทางทิศใต้
อ่ามีทิศด้วยเหรอ
มีทิศด้วย
อ่ะแล้วก็
อ่า
กางขาให้เยอะๆที่สุดนะคะจริงๆที่ต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลย
อ่ะ
นะคะแล้วก็เอาตรงส่วนนั้นนะคะแนบกับพื้น
อืม ตรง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 ไหนครับ
ส่วนนั้นนั่นคือส่วนของ
ให้มันรู้สึก
ขาที่สาม
เออมันจะเย็นๆนิดนึง
น่า
เย็นเย็นเย็นวับวาบ
นะถ้า
คือต้องโดน
ขาที่สาม
แล้วก็แบบจิกกับกล้องนะคะ
เสียกล้องในใจพูดว่าในใจพูดว่า
โอ๊ย
เฮ้ย
อ่าไออันนี้คือพร้อมถ่ายแล้วนะครับ
โอ้ย
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่ะสมมติกล้องจะถ่ายแล้วอีกนิดนึง
อ่ะพักก่อนพักก่อนอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
ทางนี้เรามีห้องน้ำนะ
ไม่ใช่คืออะไรเฮ้ยมัน
มี
เคยป่ะแบบกลางๆแล้วคือฉีกขาดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอุ๊ย
ฉีกขาดไม่ได้ มันก็คือมันไม่ได้
ทำไมทำไมฉีกขาไม่ได้อะขาขาฉีกกล้ามเนื้อมันฉีกไง
ไม่รู้ อ่า
อ่ะใหม่เราแบบดึงจุดเด่นของร่างกายใหม่ออกมาแล้วก็
อ่า
อืม
โพสออกมา
อ่ะใช่ในในใจนี้ต้อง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 มีความเกี่ยวกับยังไงนะคะในใจต้องเกี่ยวกับยังไงคะ
ต้องรู้สึกว่าแบบข้างในมันแบบร้อนระอุอ่ะ
พี่พี่มดอ่ะลองดูว่าได้ไหมอ่ะแล้วเปล่งออกมาว่า เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างผ่านไหม
เสียงเปล่งยังได้ไหมอีกนิดนึงไหมพี่มด
เขาจะแตกแล้วนะคะพี่มด
เออมีใครได้กลิ่นอะไรไหมเมื่อกี้
เออ
โอเค
โอเค
อ่ะแล้ว mission สุดท้ายพี่มด
คือไม่รู้นะเวลาที่แบบพี่แบบอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยผู้ชายอาจจะชอบมองเรา
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราจะวางตัวยังไง
รับมือ
เราจะรับมือกับเรื่องแบบนี้ยังไง
อ่า
อืม
กับสายตาผู้ชาย
กับสายตาผู้ชายเราจะตอบโต้ตอบสนองหรือว่าจะจิกก็คือ
อืมจิกด้วย
ใช่แต่ถ้าเราเราเป็นเจ้าแม่เนี่ยเราต้องจิกนะ
อ่า
เพราะเรารู้สึกว่าแบบอย่ามามองฉันแบบนี้
อืม
อ่าเรามาดูว่าสมมติว่าถ้าผู้ชายคนนี้เข้ามากระทบกับใจของพี่มดแล้วทีนี้เราชอบเราชอบเขา
ฮะ
เราจะปฏิบัติตนกับเขาอย่างไรในแวบแรกของสายตา
อืม อ่ะสมมุติผมเดินเข้ามาในร้านกาแฟแล้วเจอพี่มดนั่งจิบกาแฟอยู่
อ่า
อย่านะอย่านะอย่า
ไม่
อย่าอย่าทำอะไรหนูเ
เห็นไหม
ไม่ท้องน้อยขยับ
ลย
ก็คือว่าเอาติดตอนนี้วางวางตรงนี้
ไม่ทำไมตรงนี้มันขยับได้พี่มด
มันเกรงอ่ะมันเกรง
มันทำยังไงอะ
มันเกรงโหดถูกไหม
มันเกรง
มันเกรง
มันเป็นการ
โหด
มันหอน
เชื้อเชิญแทนที่เราจะใช้มือเราใช้ตรงนี้กวักเขา
เก่งอะไรเมื่อกี้มันคือส่วนไหนครับ
ตรงนั้น
มันคือ
มันมันจะแข็งเลยเมื่อกี้แข็งแล้ว
แข่งแล้ว
หมายถึง
หมายถึงว่า
ก็คือ
ท้อง
แบบหน้าท้องเพราะว่า
หน้าท้อง
เมื่อไม่ขำอะไรอ่ะ มันเป็นการป้องกันตัว
มากกว่า
เคยเห็นเปล่าสัตว์ที่แบบแกล้งตายอ่ะ
อ่
เออ
เออเออ
า
ก็ไม่โดนนะไม่โดนล่าเหยื่อนะก็คือคล้ายๆกันอ่ะถ้าผู้ชายเข้ามาแล้วเราคืออย่านะอย่านะ
คล้ายๆกัน อ่า
เนี่ย
อย่าทำอะไร
อันนี้ก็คือเป็น
คือเป็นการเหมือนแกล้งตาย
แกล้งอันนี้คือจะตายจริงมากกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พยุงก่อนพยุงตนก่อนตรงนี้
ไม่ไม่
โอ๊ย
สัญญาเมื่อกี้ตัดทิ้งแน่นอนตัดทิ้งแน่นอนไม่เอา
บอกแล้วว่าที่เนี่ยมีพลังงานบางอย่าง
บางอย่างเราหิวแล้ว
ฮะ
เราหิวละ
โดยมีใบหน้านี้
อ่ะเราหิวละ
ห้าสี่สามสองกินผู้ชาย action
โอ๊ย
อ่าอ่าอ่า
โอ๊ย
อ่ะเขามองมาปุ๊บเขามองปุ๊บ
โอ๊ย
อ่ะ ทำให้เขาเกิดอารมณ์ทำให้เขาเกิดอารมณ์ไม่ได้
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล
พูดแต่เขามองไปเลยเหรอ้
ว
ไปเลยเหรออ๋อเป็นคนตรงๆถูกไหม
ไม่ คือใช่คนที่มีแบบเป็นเจ้าแม่เป็นโอแม่อย่างเงี้ยเขา
ค่ะค่ะเขาจะ
มันไม่อ้อมค้อมแล้วอ่ะ
อ่า
เออตรงเลยใจอย่างใจอย่างไรพูดอย่างนั้น
ใจอยากอะไรพูดมาเลยไม่ต้อง
โดยการพูดว่า
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้เนื้อเรื่องคือ
โอ้
ปิงปองกำลังแบบนั่งอยู่คนเดียวแบบอารมณ์เสีย
เฮ้ย我不是这个我也少爷，认到我白啥我这
โอ้ย
จะไม่เสีย
ไม่ไหวแล้ว
ไปห้องน้ำเอาไปขี้ เอาไปขี้ ฮะเธออย่าอดสิเธอ ไหลๆมาเลยอ่ะไหลๆมาลูก อ่ะหนึ่งสองสามเออ
เราเป็นผู้ชายเราเป็นผู้ชาย เราเป็นผู้ชายเราเป็นผู้ชาย
เอาเหรอเอาเหรอ
ผู้ชาย
โอเค
เอาพอแล้ว
เย้
โอ้นี่ไม่ได้ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยอะ
เราทำไมรายการนี้คือเชิญพี่มาเชิญมดมาไม่ไม่คุยอะไรเกี่ยวกับตัวมด
ไม่ได้คุยไม่ได้ไม่ได้พูดมากกว่าก็คือมาเป็นแบบให้วิทยาทาน
อ๋อคือก็คือไม่ได้อยากจะรู้ว่าเอออะไรอย่างนี้ใช่
ให้ให้ทาน
ใช่
ไหม
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาติดตามพี่ใหม่ดาวิกาจะแปลงโฉมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือว่าจะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามกันฮะ
ได้จ้า
มันคือกางเกงในอ่ะ
อันนี้คือ มันคือเวทมองมันคือแบบ
ไม่ ปิงปอง
แฟชั่น
ใส่ลายขวางมาใช่ไหมเราเห็นเราเห็น
อะไรหรอ หรอ
นี่คือนี่คือนี่คืออะไร
ว้ายดาวิกามันนึงสิ
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ